วันนี้พี่นาเอาบทวิเคราะห์จาก สตีฟ คอเรนนะเป็นหัวหน้า นักเศรษฐศาสตร์ของ Moody Investor Service นะ Moody นี่ก็เป็น สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เขาวิเคราะห์นะบอกว่าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยทั้งคู่จะเจ็บตัว แต่น่าจะเป็นสหรัฐที่เจ็บตัวมากกว่าเพราะอะไร เพราะว่าในขณะที่สหรัฐเนี่ยนำเข้าสินค้าจากจีนมากแต่จีนกระจายส่งสินค้าไปทั่วโลกสินค้าของจีนที่ส่งไปสหรัฐเนี่ย มีน้อย มีเพียง7% ดังนั้นความเสี่ยงจึงไม่กระจุกตัว อันที่สองคือจีนเรียนรู้บทเรียนจากสงครามการค้าครั้งแรกตอนที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกทรัมป์ก็ประกาศสงครามการค้าแต่ตอนนั้นไม่กว้างขวางกับทุกประเทศเจาะไปที่จีน แล้วตอนนั้นสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ย เลือดสาดมากแล้วเป็นจีนที่เป็นฝ่ายได้ชนะ อาจจะไม่ขาดลอยแต่ว่าได้เปรียบสหรัฐนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย สหรัฐได้มีการขึ้น กำแพงภาษีจากจีนเหมือนกันแล้วจีนก็หัก หลังสหรัฐด้วยการ ไปซื้อของอย่างอื่น ไปซื้อของ จากประเทศอื่นแทนนะอย่าง แต่ก่อนเนี่ยสหรัฐคือคนที่ส่งออกถั่วเหลืองไปจีนเยอะมาก พอจีนโดนแบบนี้ปั๊บก็บอกว่าฉันไม่ซื้อถั่วเหลืองจากเธอก็ได้ฉันไม่ซื้อจากบราซิลแทนนะ แล้วณขณะนี้นะจีนพึ่งพาถั่วเหลืองจากสหรัฐน้อยมากบราซิลเป็นตลาดใหญ่ของจีน แล้วตอนนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ย ทำยังไงเพราะเกษตรกรตัวเองลำบาก ส่งถั่วเหลืองออกไม่ได้เพราะจีนไม่ซื้อก็เลยต้องเอาเงินไปอุดหนุนเกษตรกรของตัวเองนะนักวิเคราะห์รายนี้ระบุว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่บอกว่า หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยจีนเขาก็เริ่มเหมือนกับ diverse นะ ก็คือกระจายความเสี่ยง ว่าไม่เอาไปกองไว้ที่สหรัฐที่เดียวอีกต่อไป เพราะฉะนั้น โอกาสที่สหรัฐจะเจ็บตัวมากกว่าจีนเนี่ยมีสูงเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
As soybeans were back in 2018 during the first trade war, and China shifted from U.S. to Brazil to get the soybeans that they needed. And Brazil is still an important supplier of soybeans to China. So I think China will be able to find other sources of those kinds of goods. And that in particular will hurt the agricultural economy, the midsection of the U.S. economy geographically, and could be very, very painful. And it very well might cause President Trump to do what he did back in 2018, 2019, and actually provide some subsidies to the farm sector in the U.S. to account for those losses. I think in a sense, China knows <laughs> the trade patterns, and I think they realize that they can probably inflict a little more pain on the U.S. economy than they do on their own.
นักวิเคราะห์รายนี้บอกเราด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดทรัมป์ยัง
I do think, though, that
ดึงดันเดินหน้าต่อและจีน
the impact
ยังคงมาตรการตอบโต้แบบนี้ไว้ก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะคืออะไร
from the retaliatory
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะชะลอตัว
China, the U.S.
คนไม่ซื้อของ
is not,
ธุรกิจ ต้องรอความชัดเจน
the U.S. is the second largest source of imports, but it's only about 7%.
อาจจะมีการ lay off คน และจะนำไปสู่การชะงักหรือยุติการลงทุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐและจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และถ้าเกิดมันเกิดขึ้น ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะฟื้นตัว ส่วนจีนก็ไม่ได้รอดนะไม่ได้รอดก็ลำบากเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะปรับตัวรอไปก่อนแล้ว เพราะเศรษฐกิจของจีนเจอแบบนี้ก็จะโตยากเช่นเดียวกันเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
And even perhaps more importantly, investment spending is going to really slow down or come to a halt until investors and individual firms really have a clear understanding of where things are going to lie in terms of ultimately where tariffs are going to go, and then how supply chains are going to shift around the world in this new trading order. We could see a recession happen very quickly in the US, and it could last through the year or so. It could be rather lengthy. And if there's a recession in the US, of course, China will feel it as well because demand for its goods will be hit even harder, harder than they would have been hit just because of the tariffs. China is going to have to have a tough time exporting its way to continued growth in the economy, which is its standard playbook over the years as the economy weakens.
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่อง recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยก็มีคนพูดถึงเยอะใน The Guardian เมื่อ 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา Goldman Sachs นะซึ่งก็เป็นวาณิชธนกิจรายใหญ่ก็ออกมาประเมินนะบอกว่าความเสี่ยงของสหรัฐที่จะเข้าสู่ recession มีถึง 45% นะจากเดิม 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโอกาสที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยสูงมากนะสูงมาก แล้วก็ลดอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจาก 1.0 มาเหลือ 0.5 ทีนี้ ในส่วนของวานิชธนกิจนะแล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ในสหรัฐก็ให้ความเห็นเรื่องนี้เยอะมากแต่ว่าพี่นาขออนุญาตยกตัวอย่างคนนี้ บิล อัคแมนนะฮะบิล อัคแมนนี่เป็น ผู้จัดการ hedge fund ที่ใหญ่มากรายหนึ่งของสหรัฐแล้วแกโพสต์อันนี้มาแล้วหลังจากโพสต์อันนี้มานะคนแชร์เกือบ8ล้านคน เป็นโพสต์ที่ไวรัลมากแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนมาด่าแก บอกว่า พยายามจะบั่นทอนอำนาจของโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> แกต้องออกมาเขียนบอกว่าที่เขียนเนี่ยเพื่อที่จะ เป็นความหวังดีที่บริสุทธิ์จากประชาชนพลเมืองสหรัฐคนหนึ่งนะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้เลย ไปดูนิดหนึ่งว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะอาร์คแมนพูดอะไรบ้าง เขาแสดงความเป็นกังวลนะเขาบอกอย่างนี้บอกว่า คือพูดคล้ายๆกับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลอเรนซ์วองเมื่อ วันศุกร์พฤหัสบดีที่ผ่านมาคืออย่างนี้ทรัมป์มักจะพูดว่า ไอ้ระบบการค้าโลกเราขณะนี้มันทำให้สหรัฐเสียเปรียบนะการเปิดเสรีทางการค้า FTA NAFTA AFTA GATT WTO พวกนี้มันเป็นกฎเกณฑ์ที่ทำให้สหรัฐถูกเอาเปรียบจากชาวโลกนะเพราะฉะนั้น เราจะไม่สนใจเราจะใช้ protectionism หรือว่าปิดตัวเองเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเราจะตั้งกำแพงภาษีเราสูงๆวันนั้นเนี่ยนายกรัฐมนตรีลอเรนซ์วองบอกว่า ไอ้พวกสถาบันทางการค้าที่ทำให้ชาวโลกสามารถทำมาค้าขายแบบเสรีได้เนี่ย มันเกิดขึ้น ในช่วง 1990 นะซึ่งเป็นช่วงที่ การเผชิญหน้าทางการทหารมันคลี่คลายสงครามเย็นมันสิ้นสุดแล้วชาวโลกก็บอกว่าเรามาทำมาค้าขายกันดีกว่าก็มีการตั้ง WTO ตั้งกฎกติกาแต่แกตนี่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นนานแล้วนะฮะ โดยลอเรนซ์วองบอกว่ามันไม่ได้เป็น ระบบที่ perfect แล้วสิงคโปร์เนี่ยก็พูดมาตลอดว่าเราควรจะ ปฏิรูประบบการค้าของเรานะภายใต้กฎเกณฑ์ WTO แต่สิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันไม่ใช่การปฏิรูปแต่เป็นการละทิ้งสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านะแล้วเป็นระบบที่จริงๆแล้วสหรัฐได้ประโยชน์มากในรอบ 40-50 ปีที่ผ่านมาจะมาบอกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบก็ไม่ถูกเพราะว่าสหรัฐเศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำของโลกได้ก็เนื่องจากระบบเหล่านี้นี่เองนะเพราะฉะนั้น บิล อัคมันก็พูดคล้ายๆกัน เขาบอกว่าสนับสนุน ท่านประธานาธิบดีอย่างเต็มที่ในการแก้ไขระบบภาษีการค้าโลกที่มันไม่สมบูรณ์แล้วมันอาจจะมีช่องโหว่ช่องว่างที่ทำให้เกิดการเอาเปรียบกันได้นะ แต่ พูดต่อมาว่าวิธีการต่างหากมันเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วถ้าจะทำมันต้องเป็นวิธีการที่ไม่ไปทำลายความเชื่อมั่นของบรรดาประชาชนและนักลงทุนนะ แล้วความเชื่อมั่นมันสำคัญมาก แล้วมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้ใจหรือว่า trust แต่ตอนนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะพี่นาแค่แปลคร่าวๆนะไม่ได้แปลคำต่อคำ บิลอักมันบอกว่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้คนมันสูญเสียความมั่นใจสูญเสียความเชื่อมั่นของสหรัฐในฐานะผู้นำโลกไปแล้ว นะ สหรัฐกำลังทำลายความเชื่อมั่นที่โลกมีต่อสหรัฐในฐานะคู่ค้า ทางการค้าในฐานะสถานที่ทำธุรกิจในฐานะตลาดสำหรับการลงทุน คือใครจะค้าขายกับคุณถ้าเกิดคุณเปลี่ยนกติการายวันแล้วกติกาที่ ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นกติกาแบบ ป่าๆด้วย คือไม่ได้มีมันไม่มีที่มาที่ไปที่มาคำนวณวิธีภาษีแบบนี้นักเศรษฐศาสตร์คงนั่งเกาหัวกันอยู่นะ สถานที่ทำธุรกิจอเมริกาก็ไม่ใช่ที่มั่นคงปลอดภัยอีกต่อไป ตลาดสำหรับการลงทุนก็ผันผวนนะ แล้วบิลอักแมนน่าสนใจมากเขาเสนอบอกว่าทำไมท่านไม่หยุดพักสัก90วัน 3 เดือนนะ สูดลมหายใจ แล้วก็อะไรนะ สูดลมหายใจลึกๆนะ ตั้งสติ3 เดือนท่าน เราลองคิดดู แบบรอบคอบว่าเราจะ อุดช่องโหว่ช่องว่าง ของการที่เราถูกเอาเปรียบทางด้านภาษีอย่างไร นะ เพราะว่าถ้าไม่หยุดแล้ววันที่ 9 ท่านทรัมป์เดินหน้าต่อ 9 เมษายนก็คือวันที่ Reciprocal Tariff จะมีผลบังคับใช้ นี่คือสงครามเศรษฐกิจนิวเคลียร์ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือความหายนะ การลงทุนของธุรกิจจะหยุดชะงักทันที ผู้บริโภคจะไม่จ่ายเงิน และที่สำคัญภาพลักษณ์ของสหรัฐจะเสียหายยับเยิน และต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะฟื้นมันได้และในสถานการณ์แบบนั้น CEO คนไหน จะกล้าลงทุนระยะยาว ใน ขณะที่โลกกำลังอยู่ในสภาวะสงครามเศรษฐกิจ เท่าที่ผมรู้จนถึงขณะนี้ไม่มีใครกล้าลงทุน แล้วก็บอกว่า ที่สำคัญ ส่งสัญญาณไปบอกว่าที่ทรัมป์บอกว่าตลาดหุ้นไม่สนใจหรอกเพราะเป็นที่สิงสู่ของคนรวยเป็นที่ลงทุนของคนรวย แต่บิลอาร์คแมนบอกมันไม่ใช่ ธุรกิจขนาดกลางเล็กและผู้ประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในตลาดจะกระทบและหนักมากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่า ไม่มีใคร ที่สามารถผลักภาระต้นทุนที่พุ่งขึ้นอย่างมหาศาลไปในชั่วข้ามคืนไปให้ลูกค้าได้ นะฮะ แล้วก็บอกว่าธุรกิจคือเกมแห่งความเชื่อมั่นและตอนนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นจากผู้นำธุรกิจทั่วโลก นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเลือกไว้ตอนที่เราไปลงคะแนนเสียงวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2024 เพราะฉะนั้น ปิดท้ายโพสต์นี้ของบิลอาร์คแมนด้วยว่า ท่านประธานาธิบดีทรัมป์เรายังมีโอกาส ในวันนี้วันจันทร์นี้ ที่จะขอหยุดพักสงครามภาษี ใช้เวลา 3 เดือน เพื่อดูว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง แก้ไขระบบภาษีที่ไม่เป็นธรรมยังไงดี ถ้าเราไม่หยุด เรากำลังมุ่งหน้า เข้าสู่ ฤดูหนาวทางเศรษฐกิจที่เรา ก่อขึ้นเอง นะฮะ แล้วก็ลงท้ายโพสต์ด้วยว่าขอให้คนที่มีสติมีความเยือกเย็นและมีเหตุผลเป็นฝ่ายชนะ โอ้โพสต์นี้กี่ล้านละ8 ล้าน ปรากฏ แกโดนสาวกทรัมป์ถล่ม นะแต่ว่าไม่ได้เอาไอ้โพสต์ที่เขียนอันต่อไปมาให้แกก็บอกว่า ถ้าเกิดไม่ชอบก็ unfollow กันไปเลย <laughs> เราก็บอกว่าตัวเองก็มีกินมีใช้ไม่ได้เดือดร้อนที่ออกมาเตือนเนี่ยออกมาเตือนเพราะเป็นห่วงนะฮะ